สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับช่องครีมนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำครีมแบบใช้ดีนะมันก็เป็นครีมทั่วไปนี่แหละครับไม่ใช่ว่าใช้แล้วก็แบบขาวถาวรนะคือมันใช้ดีมากๆเลยนะทุกคนลองสั่งซื้อได้นะฮะคนที่แบบต้องการขาวแบบขาวแบบเออแบบครีมบางคนเจอปัญหาก็คือใช้ครีมแบบไม่ขาวมันเป็นครีมช่วยบำรุงผิวแบบดีมากๆเลยนะทุกคนแบบใช้ได้ดีมากคือสั่งซื้อได้นะคือทานิดเดียวคือแบบแค่สองสามหยดก็คือทำให้ตัวขาวมากๆเลยนะทุกคนคือมันทานได้หลายเยอะมากเลยนะทุกคนคือสั่งซื้อกันได้นะจ๊ะคือผมผมก็ลองลองทาแขนดูคือแบบมันไม่ไหวจริงผมก็เลยต้องถอดเสื้อคือจะลองช้อยแบบขาวจริงไหมนะทุกคนคือแบบโอ้โหแบบสกัดกินนั้นก็โผล่มาแล้วก็ผมก็จะลองใช้แบบอกดูนะจ๊ะทุกคนคือแบบอื้อหือโอ้หล่อทาทุกอย่างคือแบบมันขาวจริงนะทุกคนคือแบบตัวผมก็ดำๆแล้วก็ลองทาครีมนี่คือแบบมันช่วยบำรุงผิวแบบได้ได้ตั้งเยอะอะทุกคนคือสามารถทาได้ทั้งแบบ ตีนด้วยนะขาก็ทาได้คือตอนนี้ผมก็ลองมันทาขาดูว่ามันขาวจริงไหมคือมึงแบบมันขาวจริงไหมคือแบบทุกคนเป็นมันเวอร์อะเออมันของดีขนาดนี้เลยเหรอวะคือราคาราคาแบบเบามากได้ตั้งสี่กระปุกทุกคนถ้าสนใจก็คือมาสั่งซื้อได้นะจ้าคือแบบราคาดีนะทุกคนคือแบบอือหือเลิศคือชอบชอบมากๆนะครับโอเคเจอคลิป